การ KNT Channel นะครับ มานะครับ จะ มา บอกน้ำดีแล้วก็ ทำอันนี้เลยครับ ผมทำไม่ได้บอกน้ำดีอย่าทำ เป็นทำนะครับ เอาเป็นอะไรดีวะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรดีนะครับเพราะว่า นะครับท่านผู้ชมครับได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับถือว่าเป็นเสียงกาอะไรสักอย่างนะ ครับ นะครับเพราะว่าผมนะคนมันนะฮะ เกะกะนะ คนมันเยอะนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาทำฟาร์มกันเลยนะครับ ได้ยินเสียง ต้องมานะ นั่นแหละ ไปดูนะฮะ นะครับ โอเคได้ยินเสียงอะไร นานมากขนาดนี้เหรอ นะ กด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  กดกด กด นะครับ บางทีอาจจะได้ยินเสียงแอร์ตอนนี้แอร์เงียบไปแล้วนะครับ นะครับ กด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  ทำไมไม่ออกเลยอะเมล็ดออกหน่อยออกมาเลยออกมา ทำไมแถวนี้เมล็ดไม่ออกกันเลยอะ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าทำไมเมล็ดไม่ออก <coughs> นะครับ นะฮะโอเค ขุดต่อ ไม่มีแค่นี้เหรอ โอ้เซ็งเลย นะครับ นะฮะ ทำไมเมล็ดซีดมันไม่ออกกันเลยอ่ะ อีกจังใดก็มาได้ นี่ ไม่ออกอ่ะ ตรงนี้พี่แบบออกไปละเก็บไปละพอหนู โอเค ไป เราไปปลูกตัวครบไหม โอ้ยน่าเบื่อ ที่มาต้องมาทำฟาร์มเฮ้ย นะก็คนมันนะ ก็อยากทำฟาร์มมันอยู่นะ ก็นะครับ ก็ช่างมันเลยนะครับ แค่ไปเก็บเมล็ด seed นะ มันหายากมากเมล็ด seed นี่หายากเลย หาต่อหาต่อกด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 กันเลยพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมจะอัดเล่นกับเพื่อนนะครับ นะครับ จะเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ท่านผู้ชมรู้จักช่องแชมป์ชันโนไหมครับหลักอาจจะมาเล่นกับผมก็เป็นได้นะฮะ หรอโอ้ไม่เป็นไรครับเพราะข้ามมันก็ไม่เป็นไรผมปิดมอนอยู่ผมโพสนะผมปัด ด่ามันเลยก็ได้นะครับปิดแล้ว นะฮะ มันไม่ออกเลยว่ามันแบบนี้มัน ยากมากอะ เปิดมันนี่ยากมากขนาดนั้น ตัดคลิปไปหาไม่ได้สิ โอเคสบายก็เจ็บคอ โอเคครับ ผมหามาได้26 เม็ดนะครับมันหายากมาก ก็หมดเม็ดนี้หมดคือถือว่าถูกนะครับ ผมไม่ทำแล้ว ฟาร์มนี่มัน ลำบาก เห็นไหมครับ มัน หายากยาก อะไรหายากยาก โอเค นอนก่อนขึ้นมาลาก่อนนะ ผมไม่ไหวครับคลิปนี้ จริงๆเลย ถ้ารู้สึกนะทำไมไม่มีมอนเลยนะ ปิดมอนนะเล่นกับมอน นะ อ่ะโอเค ยาวเกินไป นะฮะ มาถึง15จะผมมาถึงแล้วนะถ้าถึง10 14 4 5เกินนะถ้าถึง15หมดนะ ก็ จะเลยนะ นะครับ โอเคบ๊ายบายครับ เฮ้ย มันไม่โกรธละอยาก ดีดีดี ยา ทำไมมันกดไม่ได้ ไอ้ที่มันอาจจะกดได้แต่ในอื่นมันกดไม่ได้นะ